พี่มอส
น้องเมร์ก
ลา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 
สวัสดีครับก่อน พี่เมอร์ก สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับแมงเมอร์กอีกขั้นหนึ่งนะครับนี่วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับพี่เมอร์ก ทะเล เรามาอยู่นี่ครับหาดน้ำใสครับนี่ดู คนเยอะนะครับวันนี้
นี่
นี่ครับคนเยอะมา
วันนี้มาด้วย
น้องเมร์กมาด้วยนะครับนี่ ครับเราอยู่ที่หาดน้ำใสนะครับวันนี้ นี่น้องเมร์กมาด้วย น้องเมร์กครับ น้องเมร์ก ไหนน้องเมร์กนี่มองกล้องจิ
น้องเมร์กตื่นตาตื่นใจมาทะเลครั้งแรก
น้องเมร์กครับมาเที่ยวทะเลครั้งแรกเลยนะ อะไร อะไรนะ พี่เมอร์กทำอะไรอยู่ครับ เล่นทรายเหรอลูก อ๋อเล่นทรายสนุกไหมครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับอากาศมันร้อนอยู่นะครับก็เลยว่ายังไม่พาพี่เมอร์กนะครับลงเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวรอไปก่อนนะครับแล้วพี่เมอร์กนะ แดดร้อนไหม ไปเล่นน้ำไหม <laughs> แดดร้อนเลยครับ ครับ พี่เมอร์กครับ พี่เมอร์กเจอสมบัติยังครับ
อ๋อ นี่ไง
โหอะไรอะ รากไม้เหรอลูกโหทำไมมันยาวจังอะ ฮะ โหรากไม้ยาวมากเลยไหนลองขุดไปสิจะเจออะไรไหม ลองขุดสิลูก เจออะไรไหมครับ ไม่เจอนะครับเจอแต่รากไม้นะครับโอ้สุดยอด
นี่อยู่ตรงนี้
อะไรครับ มีแต่ทรายนะแถวนี้นะ ขุดอะไรหรอก เดี๋ยวโอ้โหเล่นทรายสนุกเลยครับ รอร่มๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพาลงมาเล่นน้ำเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันอีกทีครับ เดินไปทะเลเลย
เมคก็ดูเมคก็เดิน ไปกระดูกแดด
ชอบไหม ถ้าจะนั่งไม่เหมือนต้องไปนั่งข้างบนลูกตรงนี้มันลึกเกินไป น้ำใสไหม น้ำใสนะใสมากเลย จะตีน้ำนะลูกเดี๋ยวโดนพี่เขา นี่ครับดู โฟม <laughs> มีโฟมด้วยเห็นไหมนี่ โฟมไทยประดิษฐ์นะครับ นี่ดู เฟี้ยวเลย คุณมาครับ แดดร้อนไหมลูก เดี๋ยวเล่นแป๊บเดียวนะแล้วค่อยขึ้นนะ นี่ครับดูนั่งเล่นแล้วครับ อ้าว ไหน นี่ครับดูบรรยากาศทะเล นี่ คนเยอะเอาเรื่องนะครับนี่
เนี่ย มาดู
ครับ โหน้ำใสมากนะครับวันนี้ดู น้ำใสจริงๆครับ เป็นไงบ้างครับไปเล่นน้ำมา สนุกไหมครับ แดดร้อนโคตรเลยนะครับแหมนะครับพอขึ้นมาจากทะเลก็มาซดน้ำนิดนึงครับ โอ้โห ดำอยู่แล้วนะครับเนี่ยดำเข้าไปอีกพี่เมอร์กแม่วันนี้ เดี๋ยว ตอนนี้นะครับแดดร้อนก็ต้องขอพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว มาดูกันอีกทีนะครับช่วง แดดมันตกวันนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเต็มมันนะเห็นไหมครับ โอเค ครับนี่ก็ประมาณบ่าย 3นะครับ ดูคนอย่างเยอะเลย คนก็ขึ้นจากน้ำค่อนข้างเยอะนะครับสงสัยล้อเล่นอีกทีตอนเย็น นี่นะครับเยอะเลย ไอติมเนี่ยนะครับ โอ้โห มาเที่ยวหรือมากินครับเนี่ย
กิน
มากิน โอ้อร่อยไหม เล่นน้ำไปแค่30 นาทีนะครับกินไปเกือบ3 ชั่วโมงแล้วนะครับ สุดยอดเลย อร่อยไหมครับแบ่งมาปลาบ้างได้ไหม <laughs> กินไปก็กินไปกินไปเดี๋ยวรอเย็นๆแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่เมิร์กไปเข้าห้องน้ำนะครับเราก็จะได้เห็นด้วยนะครับว่าห้องน้ำที่เนี่ย เป็นยังไงนะครับ พาพี่เมอร์กไปมา นี่ครับมีนวดแผนไทยด้วยนะที่เนี่ย ครับ คนแถวนี้ก็เยอะนะ เต็มเลยครับ นี่ ฮะ ไหนพระใช่ ครับคนเต็มเลย นี่ครับห้องน้ำก็จุดทิ้งขยะนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่จะเป็นบ้านพัก นี่ครับ
น้ำพัก
ใช่ นี่พี่เมอร์กมาดูปลาดิโอ้พี่เมอร์กนี่ พี่เมอร์กเห็นปลาไหมไปไหนแล้ว
นี่ไง
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
แม่นะ
นี่เรา นี่เรา มาดำน้ำนะ
เฮ้ย ไหนอะ
มึงจำได้ไหม
จำไม่ได้
ได้เลย
แสบตาดิ
คุณต้องมาหาป๊าป๊า
ป้ามาตรงนี้หน่อยมันไม่มีคน
ป๊าอุ้มมาเร็ว
เอากระถางไว้นี่ไม่ต้องเอาไปกระถางไว้ตรงขวดตรงรองเท้านู่นไป เดินไปเลย ไปกันแล้วนะคะสองพ่อลูก ป๊าป๊า ป๊าออฟพาพี่เมอร์ออกไปกลางทะเลแล้ว น้องๆจะเล่นน้ำลึกๆอย่างนี้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ว่าน้ำทะเลมันลึกมันน่ากลัวเนาะ เดี๋ยวจมน้ำได้นะคะ นี่เห็นพี่เมอร์กันไหม เล่นอยู่กลางทะเล นี่ วันนี้มาหาน้ำใสกันน้ำใสมากๆเลยค่ะน้องๆ อ้าว <laughs> พี่เมอร์กชอบมากมาเที่ยวทะเลโอ้ได้ยินเสียงพี่เมอร์กไหมคะ น้องๆได้ยินเสียงพี่เมอร์กกันไหม แดดร้อนขนาดนี้พี่เมอร์กก็ไม่หวั่น น้ำลึกๆแบบนี้น้องๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองไม่ก็ใช้ห่วงยางนะคะ จะช่วยป้องกันอันตรายได้เยอะเลย นี่เห็นไหมห่วงยางเหมือนน้องคนนี้ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์คนก็ค่อนข้างเยอะเนาะ นี่น้องๆดูใสแค่ไหนเห็นปลาไหมคะ น้องๆเห็นปลากันไหม อุ้ยน้ำใสขนาดเห็นตัวปลาเลยนะ ใสมาก ปลาว่ายกันเต็มเลย
ตอนนี้
เป็นไงบ้างครับ สนุก
พี่เมอร์กเล่นจนตัวดำเลยนะครับใช่ไหมลูก
ใช่ไหม
อยากเล่นอีกไหม
สนุกไหมล่ะ
อยากเล่นอีกนะครับไม่ยอมกลับด้วย โอเคครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe ช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมอร์กและน้องเมร์กด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปหาดน้ำใสก็จบลงแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ไม่ค่อย
ลาไปแล้วครับกับ3ตัวนี้นะครับผม